สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
แม่ตีติบสีม่วงเหมือนกัน
โอ้ยเพื่อนๆจ๋าฝากกดติดตามด้วยนะคะ
แม่ตีม่วงเหมือนกัน
ค่ะสองสาววุ่นวายมากตอนนี้มันแบบ
แต่
ความสนุกมันรอคอยจะแบ่งปันเพื่อนๆแบบอย่างเยอะเลยค่ะวันนี้สองสาวมีอะไรมาชวนเพื่อนมากมายเลย
แม่จะดูใครก็ยาว้
โอ ยนะคะ มีสลาม
แม่ใครก็ยาว
ไม่เป็นไรลูกของเธอมีสลามสีฟ้าเดี๋ยวพ่อช่วยเนี่ยให้พ่อเทกระเฉาะกระเฉาะออกมาว้า
พ่อ เก็บเลย
โอ้เดี๋ยวเธอมีเทออกมานี่พ่อแกะของมินดาละ โอ้พ่อก็อยากเล่นด้วยนะคะเธอมีเทเขย่าเขย่าออกมาเลย อามินดาเขย่าออกมาทุกคน
แล้วดูต้นสีม่วงกัน
โอ้
ต้องหลบ
ยืดมากยืดมาก
แม่จ๋าแม่เธออย่างนี้จะให้มา
เรามีแก๊งเฮลวันนี้แก๊งเฮลจะมาเล่นสลามกับเรา
เวจะเกิด
นี่ยืดลงมายืดลงมายืดลงมาเลยโอ้พ่อสาวให้ออกจากขวดนะ โอ้โหเบ๊ะโอ้ยไหนแม่ดูซิมินดา
เ
โอ้ยมันน่าเล่นอีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะของมินดาเป็นสีม่วง
อาจารย์มันก็ให้จะเฮลอ่ะ
ให้เฮลไปอยู่ข้างในมินดา
นี่
ไหนให้เฮลไปอยู่โอ้นี่เอาปิดเฮลเลย
ด้วย
โอ้ไหนพี่ชมี
ไม่ได้ ปัญหาเฮล
อะไรอยู่ข้างในอะชมี
ไม่ได้ก็ไม่รู้ต้องค้นหา
โอ้ยพ่ออยากเล่นด้วย
ไป
ไหนมินดาเจอยัง
อาจารย์แล้ว
โอ้ยนั่นโฟมว้ายมันมีโฟมเม็ดโฟมสีกับ
แม่กระบอม
ลาบูบูอยู่ข้างใน
แม่นักกบน้อง
ได้อันนี้นี่นี่ของแถมในสลามของมินดาสีเขียว
แม่เรียกน้องแม่ของพี่
นี่เดี๋ยวแม่เอาโฟมให้ ว้านี่ของพี่จะมีลาบูบูสีอะไรคะดูสิของพี่จะมีลาบูบูสีชมพูไหนแม่ขอดูหน่อยค่ะ
แม่แก แม่แก แม่น้องสีเขียว
ของจะมีสีชมพูไปอยู่กับเฮลเลย ไปอยู่กับเฮลเลยอุ้ยนี่เฮลฝังตัวเข้าไปเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ยดูโอ้ยตอนนี้เฮลโดนพายุสลามหล่มทับนะคะโอ้ยสลามตอนนี้โคลนขี้โคลนสลามพัดถล่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะฝังตัวกันเยอะมาก
แม่ แม่เปิด แม่ให้จะ
โอ้ยสีฟ้าไปอีกหนึ่งตัว
ค้นหา
<laughs> เอาฝังตัวลงไปแล้ว
แม่แชร์บอลแม่จะ
ได้มินดาได
ออกไปก่อนไอ้ได้หนึ่งคน
้ อันนี้โอ้นี่มินดาเทโฟมลงไปแล้วโอ้
แม่จะไปผสม
โห
แม่
นี่ว้าว
ว่าจะเฮลออกก่อน
สวยงามมากเลยมินดา
แม่ว่าจะเฮลออกก่อนสิ
อุ้ยเราต้องฝังตัวก่อนเพราะมันจะปลิวมันเบามากนะคะเพื่อนๆเม็ดโฟมหลากสีสายรุ้ง
แม่
ตอนนี้พี่ชมีก็กำลังเอาเม็ดโฟมหลากสีของตัวเองนะคะโปรยใส่ตัวเฮล ทั้งหลายนะคะโอ้ประกบเลยลูกประกบเลยจะได้ไม่ปลิวค่ะโอ้ยนี่โอ้สุดยอดมากว้ายของมินดาก็สุดยอดมากเฮลฝังลงไปแล้วโอ้ยปิดทับเฮล
ด้วย
อุ้ยไหวไหมมินดาไหวไหม
ด้วย
โอ้ยช่วยด้วยมินดาบอกช่วยด้วยนะคะ
ไอ้
โอ้ยเฮล
แม่ไปเฮลหายไป
โอ้ย
หาเฮลไหนอ่ะ
โอ้ยเฮลอยู่ไหนอะ
ไปค้นหาเฮลกัน
โอ้ยเฮลของพี่ชมีไหนมินดาเจอยังเจอยัง ไหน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 ของแต่ละคน
แม่เราค้นหากัน
ค้นหาสิโอมินดาได้หนึ่งตัวนะคะ
เย้
มินดาใส่ไปหนึ่งตัวอุ้ยมันนุ่มนิ่มน่าขยำมากค่ะเด็กๆของมินดาสีม่วง
นิ่ม นุ่มนิ่ม แม่จะน้อง
ของพี่ชะมีสีฟ้านะจ๊ะ
แม่จะน้องจะทำพิซซ่า
โอ้ยจะทำพิซซ่าแล้วเหรอ
ใช่น้องจะทำพิซซ่าแต่เหว
โอ้พิซซ่าโบะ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 โอ้พิซซ่าหน้าเฮลนะ
แม่ดูพิซซ่าหน้าเหว
โอ้พิซซ่าหน้าเฮลเฮลนอนลงมาเลยเอาตัวเดียวเหรอคะ
แม่ ไม่มีพิซซ่า
โอ้
ห้าเหว
เชอมีดูพิซซ่าหน้าเฮลเชอมีโอ้สุดยอดไหมเชอมีมินดาทำอ่ะโอ้พิซซ่าหน้าเฮล แล้วไหนเฮลของพี่เชอมีนะ เฮลตื่นกันยังเนี่ยเฮลโดนฝังอยู่ในเนี้ยไหนดูซิ
ไม่รู้
แอบดูเฮลหน่อยอุ้ย
แม่เขาตายแล้ว
นี่เห็นตาเฮลแล้วอะเด็กๆเห็นตาเห็นหน้าเห็นไหมเนี่ย
แม่เขาตายแล้ว
เดี๋ยวแม่ขอช่วยเหลือเฮลก่อนนี่
แม่น้องคำตอบก่อน
เจอแล้วหนึ่งตัว
แม่น้องคำตอบก่อน
โอเคมินดา
แม่น้องจะคำตอบเสร็จแล้ว
จ้าอันนี้ดูเฮลตัวที่สองสิไหน
แม่ ฝังศพ
นี่จะฝังศพเฮล
แม่ก็ถึงฝัง
เฮลตุยเฮลตุย
ศพ แม่ก็ถึงใช้
นี่
แม่ก็ถึงตัดต้นไม้ไปเป็นห้น้าคน
โอ จ้าโอพิซซ่าหน้าเฮลก็อยู่ทางด้านนี้นะคะสวยงามมากเลยอ่ะ
แม่ นี่คือสมัยก่อนที่มีรูปภาพแล้วไม่มีเนมแม่เราจะทำ
ใช่ค่ะ อันนี้นี่อุ้ยเจเฮลตัวที่สอง
แม่เราจะทำ
ตึ๊ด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 พี่ชมช่วยเอา
ขนมเหนียว
ออกจากเฮลหน่อยจ้ะนี่โอตัวที่สามนี่ อุ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเด็กๆดูสินุ่มนิ่ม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 นะคะ อยู่ไหนอีกมีเฮลไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้นอนคว่ำหน้าใช่เฮลไหมอะ ไหนไหนไหนค่อยๆช่วย อุ้ยนี่เห็นตาเขาแล้วเฮลจริงๆด้วยอุ้ยนี่นี่นี่โอ้ยนี่แหวกว่ายแหวกว่ายแหวกเอาเฮลออกมาค่ะว้าวครบแล้วเนาะ
แม่ใช้ตัวสีขาวเขาถึงสะอาดตัวสีเขียว
โอ้ย ใช่ใช่ใช่เอาสีเหลืองมาแกะสลามออกสิคะโอ้ยสลามฝังเฮลนะคะมันสุดยอดมากเลยเด็กๆนี่
ฮะ
ตุงตุงตุง
พัดเข็มขัด
ยืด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 ลงมายืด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 ลงมา
พัดเข็มขัด
โอ้ <laughs> เจอพี่ชะมีตัดเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ
แม่บริเห็นตากลมๆ
โอ้โหมินดา
แม่บริจะทำขนมแฮว
เชอมีดูมินดาทำขนมหน้าเฮลเห็นไหม
แม่บริก็จะทำ
เนี่ยมินดาตัดออกเป็นกลมๆหลายอันแล้วว่าเชอมี
โอเคบริก็จะทำ
เอาไหนตัดอ่ะโน่นโน่นนะลูกกลมๆของเขาตัดง่ายนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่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 อันนี้ตัดง่ายเนี่ย นี่นี่
แม่นี้ก็ตัดง่าย
จ้ะชุบนี่เห็นไหมคะเด็กๆนี่ โน่นี่เห็นไหมขาดแล้วเวลาเรากดนี่กลมดีด้วยนะเชอมีเนี่ย ว้าวนี่ไงคะเด็กๆนี่นี่นี่
แม่ต่อไปเรียกดินสอมาทำเป็นปาก
เหมือน ขนมกะละแมอ่ะแม่ว่าขนมกะละแมที่เขากวนอ่ะ
แม่ บริจะเอาดินสอทำเป็นปาก
จ้ะว้าย
แม่อันนี้จมูก
ว้ายนี่ตัวอะไรตัวอะไรน่ากลัวจังเลยอ่ะตาเบลอเลย
คิ้ว คน คน
ตาเบลอปากยาวเชียว
แม่มันคือคน
โอ้น่ากลัวมากเอาไปจ้ะโอ้ยขนมน่ากินมากเลยอ่ะหลงรักสลามแล้วค่ะ
เว้ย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 
โอ้ยทำเป็นของกินแบบน่ากินมากดูมินดาสิคะ โอ้โหดูพ่อดูสิคะดูมินดาทำขนมหลากหลายชิ้นมากเลย
แม่พอลี่จะทำพิซซ่าหน้าเหว
โอ้โห นี่มินดาแม่ขอกดช่วยอันนึงนะจ๊ะ
แม่พอลี่จะ
ไม่ได้หรอ
จะทำพิซซ่าหน้าเฮล
อยากกดอ่ะ
มาให้น้องกดได้เองกด
แม่พิซซ่าหน้าเฮล
อ๋อโอเคเดี๋ยวแม่ขอกดตรงนี้นะ
โอเค
โอเค
แม่กดข้างบนตรงนี้
แม่พิซซ่าหน้าเฮล
โอเคแม่กดทางนี้ว้ายทางนี้พิซซ่าหน้าเฮล
เอาอันนี้ออกเราจะดีที่สุด
เฮลเยอะมาก โอ้ยสุดยอดมาก
แม่จะน้องต้องหมุนใหม่
หมุน
แม่ถึงจะเอาเฮลออก
ให้มันถึงพื้นโต๊ะเลยลูก
แม่จะขาดแล้ว
มันจะได้หลุดใช่เก่งมากนะแม่ขอกด พิซซ่าหน้าเฮลของมินดาอันนึง
แม่ เป็นพิมพ์เฮลพิมพ์เฮล
ว้าย ไหนไหนไหน
พิมพ์เฮ
อุ้ยแกะออกมาสิ
ล เป็นพิมพ์เฮลอ๋อพิมพ์เฮล
ไหนโอ้ยพิมพ์เฮลพิมพ์เฮลเป็นพิมพ์รูปเฮลหมดเลยอ่ะ
แม่ถึงเป็นพิมพ์เฮล
โอ้สุดยอดมากว้ายนี่ไงอันนี้มีรูปหูฟังด้วย อันนี้เป็นรูปจอโอ้นี่นี่นี่อันไหนแกะก่อนมันก็เริ่มจะหายนะไอพิมพ์ที่เป็นรูปเฮลอ่ะนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่มากด พิซซ่ากับมินดาทางด้านนี้ต่อค่ะนี่ โอ้นู่นนู่นมินดาปั๊มเอาเฮลไปปั๊มแล้วตรงนู้นน่ะอุ้ยแต่งเติม
แม่โพลี่ก็จะเอาเฮลไปปั๊ม
แต่งเติมนี่นี่ว้าย <laughs> มินดาของแม่ทำไมมันเหลือแค่นี้เองอะ
ไม่อยากจะลองทำให้หน่อย
จิ๋วมากจิ๋วมากอ่ะแม่ขอกดได้ไหมคะ
แม่ ให้โพลี่ไป
อ่า
เนี่ยมันต้องหมุนให้ขาด
อ๋อ อ๋อเหรอจ๊ะมินดา
เนี่ยต้องหมุนให้ขาด
โอ้ยเหรอจ๊ะโอมินดาสอนแม่
เอาพิมพ์มาจะเฮลแล้ว
จ้าค่ะนี่นี่มินดาได้แล้ว มินดาเอาไปทำต่อเลย
แม่พิมพ์มาจะเฮล
โอ้ที่มินดาทำไว้ค่ะเพื่อนๆไหนอ่ะ
อ้าวพิมพ์มาจะเฮล ถึงเวลาทำพิมพ์มาจะเฮล
ว้ายพิมพ์อาจจะเฮลเฮล สวยงามมาก นี่นี่นี่พี่เชอมีเริ่มแกะออกทีละตัวแล้วเพื่อนๆว้ายสวยมาก
ต่อไปอีก ตัวสุดท้าย
อุ้ยเชอมีมันสุดเจ๋งมากเลยนะเฮลนอนรออยู่ทางด้านนู้นเต็มเลยอะรอเข้าคิวลงสลามนะจ๊ะ <laughs> อุ้ยมินดานั่นอะไรจ๊ะน่า
ขนมโบราณ
ขนมโบราณโอ้โหมินดาบอกแม่ว่าขนมโบราณค่ะเพื่อนๆโอ้ยขนมโบราณมากน่ากินสุดๆเลยจ้ะมินดา
แม่บ้านมีขนมโบราณ
โอ้ยมินดาจะลอกไปไหนจ๊ะไปใส่ขนมโบราณเหรอ
ใช่
โอ้โห
แม่นี่คือน้ำตาลที่ดี
โอ้ยเหรอจ๊ะมันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลยนะมินดา
แม่มันเอาไป แม่คือ
อืม
นมไปที่น้องพูดเมื่อกี้
นี่ ทางด้านนี้ขนมโบราณค่ะทางด้านนี้พี่เชอมีก็ โอ้ยทำอะไรอ่ะหลุมฝังศพให้การ์ตูนเหรอจ๊ะโอ้ยฝังกบไปเลยนะจ๊ะ
ใช่ เอ้ยฝังศพ
เอ้ยฝังไปเลยจ้ะ <laughs> โอ้ขนมโบราณเอาไปใส่เพื่อนๆเลยค่ะ
แม่ อันนี้ลูกศพแม่ลูกของศพเนี่ย
เบ โอ้เหรอจ๊ะโอ้นวดแป้งนวดแป้งมินดา
แม่เลยมีลูกของศพเนี่ย
จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่เลยมีลูกของศพ
แม่
จ้ามีลูกจ้ะ
จะนอนจะนวดแป้ง
เออนวดแป้ง
แม่เลยถึงมีหน้าลูก
อย่างนี้
นวดแป้งมีค่ะมีค่ะ
ของศพ ต้องมี
โอ้เป็นกระปุกรูปหมาเนาะโอ้ยน่ารักมาก
แม่
มินดานวดแป้งนวดแป้ง
จะก็ถึงฝังศพเธอถึงต้องมีลูกคนว่าตาย
แม่นวดแป้งเสร็จแล้ว
โอ้เหรอจ๊ะ
แม่ถึงมีลูกคนตายตอน
ม
ฝังศีพ
ค่ะต้องมีรูปค่ะเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของหลุมค่ะ <laughs> โอ้โห ว้ายตอนนี้เฮลของเราก็นอนในขนมโบราณเรียบร้อยนะจ๊ะชิ้นเท่าไหร่จ๊ะแม่ค้า
50 บาท
แม่พอที่จะขุด
50 บาท
แม่พอที่จะขุด
แม่ นี่คือไส้เหียว
หาตัวการ์ตูน
โอ้ไส้เฮลขนมไส้
แม่กิน
แม่เขาตาย
เฮล
ไส้เหียวก่อนดิ
แล้วพอที่จะขุด
แม่กินไส้เหียวดิ
โอเคขนมไส้เฮลโอ้ อร่อยมาก
จะไปกินขนมปังด้วย
แม่พอที่จะค้นหาคนที่เขาตาย
จ้าลูกจ้ะ
แม่กินขนมปังด้วย
ไหนเอ่ยขนมโอ้น่ากินมาก โอ้อร่อยมากไอพี่จะมีคนหาเจอยัง
แม่เขาตายพอลี่ก็เลยให้เขาออกมา
อ๋อเหรอคะ
แม่
ตัวสีม่วงตาย
โอ้แต่ว่าหลุมศพไม่ยอมให้ออกมานะจ๊ะดึงรั้งเขาไว้เลย <laughs> ให้เขาลงไปที่หลุมเหมือนเดิม <laughs> โพลี่ต้องตัดช่วยเขาเลยใช่ไหม โอ้ม้วนไปเลยโอ้โห โอ้โหตอนนี้มันสลามมันไปข้ามไปดินสอแล้วค่ะ อ๋อ พันกับดินสอไปแล้วว่าอุ้ยห้อยหัวลงมาตองแต่งตองแต่งเลยพี่เชอมี
ไม่นะเพื่อนของฉัน
เชอมี ห้อยหัวตองแต่งเลยเชอมี
แม่ไม่อยากกินข้าวต้ม
โอ้ค่ะเรียบร้อย
แม่จากตะกี้ข้าวต้มแอบในนี้
โอ้เหรอจ๊ะอุ้ยแม่อยากเอาเฮลเรียงรวมกันเลยได้ไหมพี่เชอมีอันนี้เข้าแก๊งด้วยไหม
ได้ เข้าได้
เข้าแก๊งด้วยเหรออันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้นอนบนสลามเลย
โย เจ
แล้วใครตัวนี้ยังไม่นอน
เจ
มันยังไม่ได้นอนไง
แม่ โยเจ
แม่ตัวสีฟ้า
จ้าจ้า
โย
ด้วย
โอเค
เจ โย
โอ้สวยง
แม่ดู
แม่
าม
ทำเพียงอาจจะเฮล
แม่ดูแม่ดูโย
มันไปเอาออก
อุ้ยเธอมีดูมินดา
โย
เอาลาบูบูขี่โยกเยกมาโยกเยกอยู่ทางด้านนี้เพื่อนๆอุ้ยเล่นสมบทบาทมากเลยนะคะมินดา โอ้อ้าวตัดภาพมาที่ด้านนี้เขารวมตัวกันแล้วเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยม้วนเป็นก้อนเดียวกันเลยอะ
แม่ต้องงานหาค้นหา
เอาอย่างนี้เราจะค้นหาได้ไหมพี่ชามี
ได้ให้ตัวนี้ค้นหาอุ้ยไม่นะ
ให้ตำรวจคุณตำรวจมาสองคนนะคะโอ้เราต้องช่วยกันค้นหานะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะ
อ๋อฉันตัวสีแดงๆ
อุ้ยนี่ขาใครเนี่ยเราเจอขาแล้ว
แล้วก็เจอตัวเขาด้วย
นี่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 ลากขาออกมาเลยจ้ะนี่โอ้นี่นี่นี่เราช่วยผู้ประสบภัยได้หนึ่งคนแล้วจ้ะนะจ๊ะโน่นจ้ะทางด้านโน้นอีกหนึ่งคนค่ะ
แม่ไม่จะดู
โอ
ตัวแต่ว่าคนเล่นบ้านลม
้ยโอเค โอเคโอ้เล่นบ้านลมกระโดดดึงๆ
แม่ดูบ้านลม
โอ้บ้านลมกระโดดดึงๆน่ารักมากจ้ะเฮล เดี๋ยวเราไปค้นหาผู้ประสบภัยตัวที่สองโอ้นี่เราเจอแล้ว
แม่ไทยตึกถึงถล่มฮะ
นี่นี่นี่โอ้น่าเกิดแผ่นดินไหวนี่นี่นี่เราเจอแล้วลากขาเขาออกมา
ไม่เพิ่งให้โพลี่เอาใส่อีกตัวหนึ่งก่อน
นี่นี่นี่เราได้คนที่สองแล้วนะครับนี่นี่ ได้คนที่สองแล้วไป
นี่ แม่จ๋าแม่ให้ตึกถึงถล่ม
โอ้เกิดแผ่นดินไหวจ้ะ นี่นี่โอ้ยเราเจอคนที่สามเอ้ยคนที่สี่แล้วใช่ไหม
ใช่
ขุดออกมาขุดออกมาโอ้ยความหน้าอยู่เลยโอ้โอเค
ต่อไปคนต่อไป
เอ้ามีอีกเหรอ
โอ้ย
ไปช่วยกันช่วยกัน
ฟันเขาเป็นไรเนี่ย
โอ้ยคนนี้น่าสงสารมากนึกว่าหมดแล้วเกือบจะไม่มาขุดแล้วนะเนี่ยเกือบกลับแล้ว
แม่ดู
ช่วยเขาช่วยเขา
แม่ดู
จ้าจ้าโอ้เก่งมากเก่งมากโอ้
มีอีก
มีอีกเหรอ ไหนอ้าวมีอีกเหรอโอ้ยเราก็นึกว่าหมดแล้วนะโอ้ยมีแอบอยู่ตรงนี้โอ้น่าสงสารที่สุดเลยตัวสีฟ้าโอ้ช่วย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 กันโอ้สุดยอดมากหมดหรือยังหมดจริงๆหรือยังไหนหาซิหมดแล้วนะ
เร็ว
ไม่มีเหลือแล้วนะ
โอเค
โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากโอ้ยเรารวมพลังช่วยกันสามัคคีเห็นไหมจ๊ะแล้วมันก็จะผ่านไปด้วยดี <laughs> โอ้โหมินดาอะไรนะ
ตอนนี้เขาเล่นบ้านลม
เขายังเล่นบ้านลมอยู่เหรอตัวสีชมพูเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ม่วง
อ๋อสีม่วง
วันนี้ก็จะทำบ้านลม
ชมพูเข้มหรือเปล่ามินดา
ไม่ใช่ม่วง
ให้
โอ้นี่พี่สาวของเราจะทำบ้านลมนะจ๊ะ
บ้านลมดุ้มดุ้มดุ้ม
โอ้ตอนนี้เฮลทั้งหลายก็มาเล่นบ้านลมนะคะดึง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  Help me help me
แม่ดูบ้านลมพังแม่บ้านลมพัง
ดึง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 อะดึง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 เออบ้านลมพังลูก
แม่บ้านลมพังนะ
โอ้บ้านลมของมินดาพังแล้วเพื่อนๆ Help me help me help me help me
แม่จะน้องจะซ่อมบ้านลำให้แม่จะน้องจะ
help me help me
ซ่อมบ้านลำให้ตัวสีม่วง
โอเคมินดาโอ้มินดาซ่อมบ้านลมให้ตัวสีม่วงค่ะเพื่อนๆฉันคือหุ่นยนต์ ผู้คอยค้นหาคนที่สูญหาย
ใช่เอาไปด้วย
ฉันคือหุ่นยนต์จอเรดาร์สามารถสแกนดูข้างล่างว่ามีคนอยู่ใต้ดิน
แม่จ๋าแม่สแกนให้ตัวสีส้มโอเคไหม
เท่าไหร่กี่คนได้เลยเดี๋ยวฉันสแกนให้ตัวสีส้มตามฉันมาเออตืดตืดตืดโอ้สีส้มฉันพบว่ามีคนอยู่ตรงนี้นี่ทุกคนสีเขียวเนี่ยค้นหาเลย นี่ว่าเจอแล้วเห็นไหมเพราะฉันหุ่นยนต์สแกนเรดาร์สุดยอดไหมจ้าเพื่อนๆเร็วๆน้อยสีส้มทำงานเร็วๆขุดออกมาเออต่อไปตืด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 อ๋อฉันพบผู้ประสบภัยตรงนี้สีเหลืองเร็วๆสีส้มขุดออกมา ขุดออกมาเห็นไหมฉันเยี่ยมยอดไหมจ๊ะเออตืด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 โอ้นี่สีส้ม
แม่ดูบ้านลำลูกหัวใจ
สีส้มฟังฉันก่อนสิฉันยังไม่ได้บอกเลยขุดเอาขุดเอา <laughs> โอ้บ้านลมมันใหม่ของมินดาจ้ะนี่ขุดออกมาเลยสีแดงขุดออกมาฉันเจอผู้ประสบภัยตรงนี้
แม่ดูบ้านลำ แม่ดู ดูจะตีเมื่อเขาขึ้นมาบ้าน
ตืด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 โอ้สีส้มฉันเจอผู้ประสบภัยสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ขุดออกมา
แม่ดู เจอเขาคนนอนในบ้านลม
โอ้คุณนอนในบ้านลมเก่งมากขุดออกมาเลยโอเคผู้ประสบภัย
มันหมดแล้ว
หมดแล้วรอว้ายฉันหัวทิ่มไปแล้วว้ายไม่ได้ฉันรู้สึกว่าจะมีผู้ประสบภัยทางด้านนี้
มี
นี่ตืดตืดตืดฉันสแกนแล้วนี่มีผู้ประสบภัยตรงด้านนี้
อีก
นี่ขุดเลยขุดเลยนานสีฟ้าเจอแล้วเห็นไหมตืดตืดตืดโอ้ ฉันค้นพบผู้ประสบภัยด้านนี้อีกหนึ่งคนสีเหลืองเอาออกมามีหมวกด้วยเร็วๆขุดออกมาตืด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 
แม่ จ๋า
เจอตัวสีส้ม้
ตืด โอ เห็นไหมจ้าฉันสามารถกู้ภัยได้ฉันเก่งไหมเธอมี
เก่ง
เนี่ยไหลลงไปอีกแล้วนะคะ อันนี้หินงอกหินย้อยในถ้ำแน่ๆเลยอ่ะ มันถึงสวยขนาดเนี้ย เนี่ยมันจะถึงพื้นแล้วจะถึงพื้นแล้ว เหมือนหินงอกหินย้อยเลยอ่ะ นี่กำลังยืดนะคะเด็ก
อุ้ย อุ้ย มันใส่จ่า
ๆนี่ค่ะร่วงมาแล้วร่วงมาแล้วสีแดง
ใจไม่ออก
สีแดงร่วงมาแล้ว ลองพับสิอุ้ยสวยงามนะจ๊ะ
แม่ก็ห่มผ้าห่ม
พับเป็นขนมเลยอุ้ยสวยงามมากโอ้นี่ค่ะ
แม่ก็ห่มผ้าห่ม แม่ ห่มผ้าห่ม่
ใช นี่โอ้
แม่อะไรก็ถึงห่มผ้าห่ม
หนาวหนาวผมผ้าห่มให้นิ้วเลย วิเหียวกินน้ำเหียวกินน้ำ
แม่คือน้ำสตรอเบอรี่
อร่อยไหมเหียวอร่อยไหมน้ำองุ่นโอ้น้ำองุ่น
มันไม่ใช่น้ำแม่
โอ้ยน้ำอะไรพี่จะมีทำน้ำอ๋อน้ำบลูฮาวายหรือเปล่า
น้ำบลูเบอรี่ น้ำ
ฮะบลูฮาวายบลูเบอรี่ว้าย
แม่ เป็นลูกโป่ง
มินดาออกจากแก้วเมื่อกี้นะคะหลุดออกมาแบบ <laughs> เป็นรูปทรงของแก้วนี้เลยอ่ะอ๋อเด็กๆถูกใจมากเลย โอ้โหสลามหรือว่าน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ
อาจารย์น้ำจะทำขนม
เออทำขนมเอาใส่ถ้วยมินดาเอาใส่ถ้วยจ้ะ
แม่ไปทำจะทำขนม
โอ้โหใส่ถ้วยสีชมพูสวยงามมาก โอ้นี่ขนมอะไรเนี่ย ขนมเขาเรียกอะไรนะ
แม่เมื่อกี้ใครตัว
โอ้ยสลาม
นะมันชื่อใจคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองไง
หรอ
แม่มันดูดซึมตัว
เขาทำอย่างเงี้ย
โอ้เหรอจ๊ะโอ้คนขนมในหม้อจ้ะจ้ะคนขนมในหม้อโอ้น่ากินมาก
สีน้ำเงินไปแล้ว แม่มันดูดซึมไปแล้ว
น่ากินสุดๆไปเลยอ่ะโอ้จ้าจ้าไหนไหนโอ้มันดูดเหวลงไปเลยเหรอ
นี่มันดูดซึมไปแล้ว น่าสงสารเฮล
โอ้ยน่าสงสารเหวมากเลยอะหัวทิ่ม
แม่พอดีจะช่วยเขาก่อนที่เขาจะหายใจไม่ออกได้เล้
ดึงขึ้นมาใช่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 โอ นี่ได้แล้วค่ะเก่งมาก
ย
โอ้
แม่แต่แล้วเอามา
เด็กๆเด็กๆว่าเฮลสีอะไรอยู่ในมือแม่
แม่เฮลเป็นสีเขียว
ดูดีๆสีไหนหายไปเอ่ย
สี
ฮะมินดาว่าอะไรนะ
แดงแดง
มินดาพูดบอกมินดาบอกสีแดง
แม่บอดี้รู้
อุ้ยนี่ไง จริงๆด้วย
แม่ต่อไปตาม
ต่อไปตาเชอมีนะ
แม่บอดี้จะเอาตัวหน้าต่อ
นี่มินดาทายถูกแล้วนี่สีแดงเอง
แม่รู้ไหมว่าตัวสีหายไป
โอ้แม่ว่าตัวจอ นี่แม่ว่ามัน
ตัวสีเหลืองเหรอ
ตัวสีเหลืองมีจอ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยในนี้เขาไม่มีตัวมีจอน่ะ ไหนหาสิไหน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 แกะดูซิแกะดูซิ เอวมีจอ ใช่เปล่าใช่เปล่า โอ้ มีจอไหมปิ้งนี่ไงมีจอจริงๆด้วย
เฮ้ย
โอ้ยฉันได้ออกมาหายใจแล้วโอ้ยขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยฉัน โอ้โหพี่ชะมีทำขนมได้3ก้อนแล้วค่ะเพื่อนๆ ก้อนที่4โอ้โห โอ้โหเรียงรายเยอะมากก้อนเท่าไหร่จ๊ะแม่ค้า
ก้อน20
โอ้20 บาทแม่ค้าโอ้ขยันมากเลยนะจ๊ะ
ไม่จะโจแล้ว
โอ้นี่ได้อีกหนึ่งแล้ว โอ้โหแม่ค้าร้านนี้ขยันจริงๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยได้ขนมหลากหลายก้อนเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอะ ดูสิโอ้ยได้อีกแล้วนะคะ
แม่น้องก็นำมันไปอบ
ไหนมินดาเจ้าขนมอ๋อไปอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วโอ้เดี๋ยวรอเวลานะจ๊ะได้กิน
แม่วันนี้ก็จะเอาไปอบ แม่วันนี้ก็จะเอา
โอ้ อบได้ที่แล้วเหรอ โอ้หมดเวลาแล้วใช่ไหมจ๊ะสุกยังสุกยัง
แล้ว
โอ้สุกแล้วไหนไหนมาดูซิกินได้เปล่า กินได้ไหมกินได้ไหม
ไอ้น้องก็
พี่จะมีทำอะไรอ่ะ
ถึงเวลาเตรียมพร้อม
อุ้ยมันมีขนมอยู่ด้านในเหรอจ๊ะอุ้ยขนมรูปจาน สวยงามมาก อุ้ยเหี่ยวหัวทิ่มไปแล้ว
อาราบู
อุ้ยมินดาทำอะไรซาลาเปาเหรอ อุ้ยซาลาเปาแน่ๆเลยก้อนหนาๆนุ่มๆอย่างเงี้ย
ให้เล่นด้วย
อุ้ยนี่อุ้ยโอ้ค่ะค่ะค่ะอุ้ยของเชอมีอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
แม่
ดูสิคะ
คนทำไม่โอ้
อุ้ยเหรอจ๊ะ
แม่น้อง
อ๋อทำหน้าคนเหรอพี่เชอมีทำหน้าคน
โอ้ แม่คนทำได้เนี่ยโอ้
โอ้สุดยอดมาก
ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
น้องจองแก้มากำน้ำ
มินดาอยากทำน้ำใส่นะคะ แม่จับช่วยโอ้มันลงข้างล่างแล้วมินดาเอาขึ้นมาแล้ว
แม่คนมีคิ้ว
มินดาเอาใส่แก้วเลยอ่ะ
แม่จะดูน้ำ
โอเค อ่ะ
แม่น้ำ
เออ โอ้น้ำอะไรน้ำองุ่นเหรอจ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่
น้ำอะไร น้ำสตรอเบอรี่อะไรสีม่วง
ใช่น้ำองุ่นต้องสีม่วง
น้ำองุ่นสีม่วงใช่โอ้ shake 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 โอ้ยมีเสียบหลอดให้แม่ด้วยอ่ะ
แม่ดูโดด
ไหนเอ่ยไหนว้ายหลอดสีแดงสวยมากอะจ๊ะขอดูได้ไหมเนี่ย แก้วเท่าไหร่จ๊ะแม่คะ
50 บาท
50 บาทอีกแล้วขายถูกมาก
เอ๊ะวันนี้ก็จะขาย
อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆดูน้ำองุ่นของมินดา อร่อยมาก
มีน้ำมาเสิร์ฟ
อุ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ย
น้ำมาเสิร์ฟ
น้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำยืด
มันไหลออกจากแก้วเลย
มันเขาเรียกว่าน้ำยืด
โอ้ยเรากินได้ไหมเนี่ย
กินได้
มันจะกินได้ไหมพี่เชอมี
กินได้จริงสะอาดด้วย
อุ้ยมันน่ากลัวมันกินได้ไหมมันพันลำไส้แม่ไหมฮะ
ไม่กินได้ไม่พันหรอก
โอ้
ไม่พันหรอก
โอเคโอเคไม่พันก็ไม่พันนะ
มีเฮลหลุดหาย
แล้วจะกัดยังไงมันจะขาดไหมเนี่ย
ไม่กัดได้
มันจะขาดจากกันไหมอ่ะ
ไม่ขาดหรอกให้ถึงมีเฮล
โอ้โห ตอนนี้เหล่าเฮลก็กำลังแฝงตัวอยู่ในสายรุ้งอันยืดนี่นะคะ แล้วก็จะร่วงตกลงมาทีละตัวค่ะเพื่อนๆ นี่ ตัวสีแดงก็กำลังตกลงมา เห็นไหมเชอมี
แม่เอาตัวสีส้มด้วย
นี่นี่นี่มาแล้วตกลงแล้วเพื่อนๆโอ้นี่มันเค้กวันเกิดเหรอมินดา
ใช่มันคือวันเกิด
โอ้เค้กวันเกิดพร้อมกินแล้วนะคะ
มาเดี๋ยวให้น้องก็โทรมา
แม่ถึงเลยว่าน้ำพิมพ์อาจจะเฮล
อ๋อว้ายดู
พิมพ์อาจจะเฮล
เฮลทุกตัวดูพี่สาวแกะออกค่ะ
แม่พิมพ์
พิมพ์เฮล นี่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  ทุกตัวเขาจะมีร่องรอยพิมพ์ของเขาเห็นไหมคะร่องรอยการนอนฝังตัว
แม่จัดแล้ว
ไหนจ้ามินดา
แค่วันเกิด
ได้ได้ได้
แม่ช้อนคนละอัน
โอ้โหสุดยอดเลยเฮล
นี้ช้อนของน้องอันนี้ช้อนของแม่
โอ้ค่ะค่ะค่ะขอบใจจะขอบใจนี่นะคะเป็นเฮลร่องรอยของเฮลที่นอนอยู่นะคะตอนนี้ออกจากสลามแล้วและมากินเค้กของมินดาค่ะเพื่อนๆไหนมินดากินซิอร่อยไหม
ตักไม่ได้
ไหน ตักได้สิ นี่นี่นี่
แม่จะมาเล่นเกมทำขนม
นี่โอ้ขนมสลามยืด
แม่ตักไม่ได
นี่มิน้ดานี่นี่แม่ช่วย ยกขึ้น ยกขึ้น ว้าย นี่ เดี๋ยวแม่กินด้วย
แม่ขนมเค้ก
ขนมเค้กแม่กินด้วยนี่โอ้โห
แม่มาเล่นเกมทำขนม
ขนมยืดๆดูนี่มันบัวลอยแสนหวานหรือเปล่าเนี่ย มินดานี่ขอบ
แม่มาเล่นเกมทำขนม
ค่ะลูกโอ้นี่มันว้ายขนมบัวลอยแสนหวานร่วงไปแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้อร่อยมากมินดา
แม่มาเล่นเกมทำขนม
พี่เชอมีก็เล่นเกมทำขนมมีด้านนี้นะคะ
เติร์ด เติร์ด
โอ้โห เฮลไปนอนเป็นขนมให้เขาทำเหรอเฮล โอ้โหม้วนเฮลไปแล้วค่ะม้วนเฮลไปแล้วนะคะ โอ้ฉันหายใจไม่ออก
แม่ทำไมมันตักไม่ได้
ฉันหายใจไม่ออกฉันหายใจไม่ออกโอ้ บีบฉันเข้าไปโอ้บีบฉันเข้าไป โอ้ยนี่ดูมินดาทำอะไรจ๊ะเนี่ย โอ้โหขนมหกออกจากถ้วยหมดแล้ว
แม่วันนี้ช่วยเหลือแล้ว
โอ้ยมินดาขนมหกหมดแล้ว
แม่ต่อไปก่อน
ตัดโอ้ตัดใช้กรรไกรมือค่ะกรรไกรมือตัดโอ้โห
แล้ว
ไหนจ๊ะ
ช่วยเหลือ
ช่วยเฮลออกมากี่ตัวแล้วจ๊ะเนี่ย
เพิ่งได้2 ตัว
โอ้เพิ่งได้2ตัวนะคะ โอ้ยมินดาทำอะไรอยู่ด้านนี้ ยังทำขนมไม่เสร็จนะคะ มินดานะ โอ้โหทางนี้ก็ช่วยเหลือเฮลอยู่ต่อเนื่องเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่เห็นอะไรนี้
มินดายกถ้วยออกสิ จะมีดู
แม่เห็นด้วย
อุ้ยเป็นรอยถ้วย <laughs> เจลลี่ค่ะไหนคะโอ้ตอนนี้สองสาวก็กำลังขยันขันแข็งกับการทำขนมค่ะเพื่อนๆอุ้ยมินดานี่มันเจลลี่เหรอ
ไม่ได้เจนจี้มีตรงอัน
อุ้ยน่ากินมากนะมินดา
แม่นี่คือช่วยได้เจนจี้เนี่ย
ถ้วย โอ้เหรอโอ้มันน่ากินเหมือนของจริงเลยนะคะ แต่มันกินไม่ได้นะจ๊ะเด็กๆแต่คือมันน่ากินมาก <laughs> มันน่ากินหรือแม่หิวน่ะ
แม่จะนอนทำต่อ
ดูอีกทีก็เหมือนเอาขนมวุ้นน่ะเด็กๆวุ้นกะทิ
แม่จะมาไปทำสาร
นี่วุ้นกะทิอัญชันนะคะสีม่วง
แม่จะกินปอมปอม
มินดา โอ้ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
ใครตัดแม่กินปอมปอม
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอร่อยมากจ้ะมินดาพี่เชอมีล่ะ
แม่จะให้ตัวเสียงมันหายไปไหน
วันนี้นี่พี่เชอมีก็กำลังพยายามเอา
แม่จะให้ตัวเสียงมันไปไหน
นี่ มาอยู่ในนี้ค่ะพี่เชอมีกำลังพยายามเอาสลามเข้าไปในขวดเดิมของเขานะคะ มันลงไปได้ไหมพี่เชอมี
แม่มันไม่เป็นพิมพ์
โอ้มันลงอยู่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อ่ะ มันจะลงไปเป็นรูปหมารูปขวดน่ะมันจะเป็นตามภาชนะที่เราใส่รูปทรงอ่ะเชอมี พอกพอกพอกถ้วยลอยได้ถ้วยลอยได้เชอมีโอ้ยยืดยืดถ้วยลอยได้ อุ้ย
แม่มันไม่ตา
ยาวมาก
แม่จะตา
เพื่อนๆ มันยาวมาก อุ้ยเจอมินดาสกัดดาวรุ่ง โอ้ยมันยาวมากขาดแล้วมินดา
แม่เราน้องจะตัด
โอ้ขาดไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามินดาตัดเรียบร้อย
แม่น้องกัดแล้วโอ้
โอ้นี่ไงตัวสีน้ำเงินเราเจอแล้วเราเจอแล้วอยู่ในนี้นี่เองไหนไหน
เราต้องค้นหาช่วยเขาก่อนที่เขาจะหายใจไม่ออก
โอ้ค้นหาช่วยเขาก่อน ใช่ไหนโอ้เจอแล้วค่ะนี่น่าสงสารมากเลย
ให้ถึงน่าสงสารสะใจ
โอ้เขามุดเข้าไปในถ้วยนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวให้สองสาวทำขนมให้เฮลกินกันต่อไปนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้นี่เป็นรอยก้นถ้วยเลยเห็นไหมคะเนี่ยโอ้โหเป็นเส้นเป็นเส้นเลยน่ากินมากขนมมินดาเดี๋ยวแม่จะปล่อยให้สองสาวทำขนมให้เฮลกินต่อกันนะเพื่อนๆจ๋าฝากเพื่อนกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวสองสาวจะมีความสนุกมาแบ่งปันแบบนี้แน่น้อน
แม่มันขึ้นแล ว
สองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บๆค่ะ เก่งมากเฮลเฮลเฮล
แม่ต้องหาแล้ว
โอ้สลามยืดมาก